เรียนท่านประธานสภาครับผมภูริวัฒน์ใจสำราญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร เขตสิบสองครับผมท่านประธานสภาครับเมื่อปีที่แล้วแล้วก็เมื่อสองเดือนก่อนที่ผ่านมาครับกับผมได้ทำงานประสานกับประชาชนผู้เดือดร้อนในพื้นที่ที่ผมดูแลอยู่จากการถูกล่อซื้อหลอกซื้อผลิตภัณฑ์ทรีทเมนต์บนใบหน้าจำนวนหลายแสนบาทครับพอได้อ่านรายงานประจำปีของสภาองค์กรผู้บริโภคเล่มนี้แล้วครับฉบับนี้นะฮะหน้าที่หกสิบสี่ก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันรูปแบบที่เกิดขึ้นเหมือนกันสถานที่คล้ายกันเมื่อมีการจัดให้ยุติแล้วด้วยแต่ว่าเหตุการณ์หลายๆอย่างก็เกิดซ้ำขึ้นอีกนะครับเมื่ออ่านรายงานฉบับนี้ไปครับก็มีความไม่ชัดเจนในหลายๆประเด็นนะครับเริ่มต้นเลยก็ขอสไลด์เลยนะครับ การจัดตั้งสภาองค์กรผู้บริโภคครับก็จะฉุดเกิดขึ้นในช่วงของยุคคสชนะครับด้วยมติของสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช ให้ออกพระราชบัญญัติจัดตั้งสภา ในขณะเดียวกันย้อนกลับไปครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นทางสคบก็มีมติไม่เห็นด้วยกับการจัดตั้งนะครับแต่สุดท้ายก็คลอดออกมานะครับมีผลบังคับใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยวัตถุประสงค์สภาองค์กรผู้บริโภคนั้นถูกระบุให้เป็นองค์กรที่มีความเป็นอิสระไม่ถูกครอบงำจากรัฐหรือพรรคการเมือง แต่เมื่อถูกแต่งตั้งในยุคคสชครับแล้วมาจนถึงทุกวันนี้เราก็ทำให้ประชาชนแล้วก็ตัวเราคาดหวังอย่างยิ่งว่าตัวองค์กรแล้วก็ตัวบุคลากรต่างๆที่ดำรงตำแหน่งในสภานั้นจะทำงานอย่างเป็นกลางโปร่งใสแล้วก็เพื่อประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ ต่อไปเลยนะครับสไลด์นะครับเมื่ออ่านวัตถุประสงค์บางข้อครับเราก็จะพบว่าสภาองค์กรของผู้บริโภคนั้นแตกต่างจากสคบคือไม่ใช่คนกลางแล้วก็มีหน้าที่ต่อรองให้กับผู้บริโภคแต่ก็ได้ไม่เหมือนสภาอุตสาหกรรมแล้วก็เหมือนหอการค้าครับที่รักษาผลประโยชน์ของผู้ประกอบธุรกิจด้วยตรงนี้เป็นที่น่าสังเกตนะครับเพราะว่าการร้องเรียนของผู้บริโภคนั้นส่วนใหญ่มักจะเกิดมาจากการกระทำของผู้ประกอบการ ตรงนี้มันทำให้เราต้องกลับไปดูต่อนะครับในเรื่องของรายงานผลการทำงานของสภาองค์กรของผู้บริโภคก็คือว่าถ้าเราแยกแยะขั้นตอนการดำเนินงานก็จะพบว่าเรื่องส่วนใหญ่นั้นมักจะยุติหรือจบอยู่ที่การเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับ ขอสไลด์ต่อไปนะครับจากข้อมูลรายงานฉบับนี้ครับมีเรื่องร้องเรียนทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย สี่พันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เรื่องนะครับแล้วก็สามารถเจรจาไกล่เกลี่ยได้ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสิบเจ็ด เรื่องหรือ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะนี้เดียวกันก็มีประมาณ สิบเก้า คดีนั่นเองนะครับที่ดำเนินฟ้องคดีแทนผู้บริโภคข้อเสียคือพอมันไกล่เกลี่ยได้ครับก็ไม่น่าแปลกใจที่ว่าบางกรณีนั้นเราก็ยังพบการเอาเปรียบผู้บริโภคแล้วก็การประกอบกิจการแบบเดิมๆอยู่ทุกวันนี้นั่นแสดงว่าบางครั้งเราอาจจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่ต้นตอได้หรือหยุดผู้กระทำผิดได้จริงๆนะครับมองอีกด้านก็อาจจะกลายเป็นว่าความลดความเสียหายให้กับผู้ประกอบการนั้นๆที่ ค่าชดเชยต่างๆไม่ต้องจ่ายแพงจนเกินไปหรือว่าไม่ต้องได้โทษหนักเป็นต้นนะครับ ยกตัวอย่างกรณีหนึ่งที่ทางผมแล้วก็ทีมกฎหมายก้าวไกลกทมเขตสิบสองได้ทำนะครับคือการเข้าไปช่วยกรณีถูกล่อซื้อคอร์สทรีทเมนต์บนใบหน้านี่แหละครับเช่นเดียวกับที่ท่านเขียนในรายงานฉบับนี้ทุกวันนี้การหลอกลวงแบบนั้นก็ยังเกิดขึ้นไม่ใช่แค่เฉพาะในกรุงเทพแต่ว่าจังหวัดใหญ่ๆในประเทศไทยก็โดนเช่นเดียวกันผู้เสียหายบ้างก็ได้รับเงินคืนครับเต็มจำนวนบ้างบางส่วนบ้างแลกกับการยุติไม่ฟ้องร้องดำเนินคดีกรณีของผมครับเราก็เข้าไปดูเพิ่มเติมเข้าไปค้นหาข้อมูลว่าผู้ประกอบการบริษัทเหล่านั้นมีชาวต่างชาติจดทะเบียนรวมกับชาวไทยแล้วก็ถือหุ้นเกิน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำแล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีความเคลือบแคลงในเรื่องของการจดอย.ด้วยซึ่งเราสามารถที่จะดำเนินการแล้วก็เอาผิดได้มากกว่านี้นะครับเมื่อเกิดปัญหาก็มีการข่มขู่ผู้บริโภคครับข่มขู่ไม่ได้ผลดันไปเจอผู้บริโภคที่เป็นคนจริงก็ยินยอมชดใช้ให้สุดท้ายครับย้ายหน้าร้านเปลี่ยนแบรนด์แล้วก็กลับมาทำแบบเดิมทุกวันนี้ก็ยังคงอยู่นะฮะ จากรายงานครับเราสามารถมองได้ว่าสภาองค์กรผู้บริโภคเป็นช่องทางลำดับหนึ่งนะครับสำหรับในการรับเรื่องของประชาชนรวมถึงมีหน้าที่ในการให้ข้อมูลข่าวสารแล้วก็เสนอแนะนโยบายแล้วก็กลั่นกรองเป็นกฎหมายต่างๆ เหล่านี้อาจจะมองว่าจริงๆแล้วหน้าที่ของสภาองค์กรผู้บริโภคนั้นก็อาจจะเป็น งานด้านหนึ่งหรือหน่วยงานด้านหนึ่งของสคบ หากมองในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณแล้วก็การทำงบประมาณเพื่อไม่ให้เกิดการซ้ำซ้อนก็จะมีประโยชน์นะครับเมื่อกล่าวถึงเรื่องงบประมาณครับเราอยากจะมาทราบรายละเอียดบางอย่างเพิ่มเติมนะครับขอสไลด์ถัดไปนะครับก็คือว่ารายได้หลักปัจจุบันนั้นมาจากเงินอุดหนุนของรัฐเป็นหลักนะครับ นอกเหนือจากนั้นจะมีรายได้อื่นๆเช่นเงินลงทุนระยะสั้นทรัพย์สินไม่มีตัวตนดูเหมือนจะเป็นสัดส่วนรายได้ที่มีจำนวนไม่มากนะครับเน้นการใช้เงินสนับสนุนของภาครัฐเป็นหลักเลยสไลด์ถัดไปนะครับ รายจ่ายจำนวนมากไปอยู่ที่รายจ่ายตามแผนโครงการและงานต่างๆของสำนักงานไปอยู่ที่เงินสนับสนุนให้หน่วยงานประจำจังหวัดหน่วยงานเขตพื้นที่และสมาชิกขององค์กรผู้บริโภคตรงนี้อยากให้ชี้แจงเพิ่มเติมในเรื่องของการให้เงินสนับสนุนสมาชิกหน่วยงานองค์กรเพราะเนื่องจากว่ามีหลายๆหน่วยงานครับถูกตรวจสอบว่ามีการจัดตั้งขึ้นอย่างถูกต้องหรือไม่หรือมีการตั้งขึ้นลอยๆเพื่อรับเงินสนับสนุนหรือเปล่ารวมไปถึงหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกที่ปรึกษาแต่ละโครงการครับว่ามีมาตรฐานในการจัดจ้างเป็นแบบไหน ประเด็นต่อมาคือเรื่องของเงินสดรายจ่ายทรัพย์สินที่ไม่มีตัวตนถึง เก้าล้านหกแสนสามหมื่น บาทที่ใช้ไปกับเว็บไซต์แล้วก็โปรแกรมคอมพิวเตอร์ครับ ขอสไลด์ถัดไปนะครับซึ่งรายงานฉบับนี้ก็มีการแจ้งว่ามีทั้งเว็บไซต์ที่ให้เป็น channel ในการร้องเรียนมีการระบบวิเคราะห์ข้อมูล dashboard ต่างๆมีระบบบริหารสำนักงาน e-meeting เป็นต้นซึ่งราคากลางในการพัฒนาของระบบเหล่านี้ผมคิดว่าไม่น่าจะสูงอย่างที่แจ้งไว้เมื่อคลิกเข้าไปดูเนื้อหาบางอย่างก็ไม่ได้มีข้อมูลนำเสนอออกมานะครับเช่นสรุปผลการจัดซื้อจัดจ้างข้อมูลไกล่เกลี่ยสำเร็จหรือไม่หรือว่ารายละเอียดคดีที่ฟ้องเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้รายจ่ายในเรื่องของสื่อโซเชียลมีเดียประชาสัมพันธ์ของสภาองค์กรผู้บริโภคมีการแจ้งว่า engagement มีไม่น้อยกว่า เก้าล้าน สามแสนกว่าครั้งนะครับ ขอสไลด์ถัดไปนะครับ เพื่อเข้าไปดู เฟซบุ๊ก Fanpage Twitter Instagram Line Official YouTube ต่างๆ พบว่า Facebook มีผู้ติดตามมากที่สุดคือ เจ็ดจุดสาม หมื่นคน แล้วก็มีผู้กดถูกใจทั้งหมดกว่า หกหมื่นหนึ่งพัน ครั้ง ซึ่งเป็นผู้เป็นช่องทางที่มีผู้ติดตามมากเยอะที่สุดอย่างที่ผมได้กล่าวไป Twitter Instagram ไม่ค่อยดีครับ บางโพสต์ อาจจะมียอดไลค์หนึ่งแล้วก็มากสุดแค่ ยี่สิบแปด ไลค์เท่านั้นเอง YouTube มีผู้ติดตาม สี่ร้อยห้า คนครับ มีเพียง สี่ คลิปเท่านั้นที่มีคนเข้าชมเกิน หนึ่งพัน ครั้ง แล้วก็มี ยี่สิบหก คลิปเข้าชมเกิน หนึ่งร้อย ครั้ง แล้วก็มี แปดสิบเก้า คลิปที่คนดูไม่ถึง สิบ ครั้งนะครับ ส่วน TikTok และ ไลน์ Official ค่อนข้างที่จะผลิตออกมาได้ดีครับ มีประสิทธิภาพแล้วก็คิดว่าน่าจะพัฒนาได้ดีมากกว่านี้ด้วย ทีมงานลองรวบรวมยอดยอด engagement มาดูครับกว่า สี่ ล้านกว่าครั้งก็อาจจะเป็นตัวเลขที่ ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพอเรามาดูเรื่องของงบประมาณแผนสื่อสารสาธารณะมีที่มีมูลค่ารวมถึง สามสิบห้า ล้านนั่นน่ะก็อาจจะต้องดูว่าคุ้มค่าหรือไม่นะครับ สุดท้ายแล้ววันนี้ประชาชนทุกคนมีปัญหาทุกด้านครับถูกเอารัดเอาเปรียบถูกหลอกถูกมีความได้รับความไม่เป็นธรรมด้วย ทุกวันนี้เรามองว่าช่องทางไหนล่ะที่เป็นช่องทางที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ประชาชนพึ่งได้มากที่สุด แล้วก็แก้ไขปัญหาที่ต้นตอได้มากที่สุดเราก็หวังว่าให้สภาองค์กรของผู้บริโภคนั้นเป็นสิ่งที่คาดหวังของประชาชนได้ต่อไปนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันช่วยตรวจสอบองค์กรเจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองผู้บริโภคด้วยว่าปฏิบัติการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพโปร่งใสด้วยหรือเปล่าเช่นนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับต่อไปท่านธินพลศรีทะเลศครับ